เราเห็นว่าพอเราไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้สนุกเหมือนเดิม มันไม่ได้มีความสุขเหมือนเดิมในการไปเที่ยว แทนที่ทุกคนจะ enjoy สนุกกันเล่นแบบโอ้ยเล่นสนุกสนานใช้เวลาด้วยกันแต่ทุกคนไปถึงปุ๊บทุกคนก็ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถือ เราเห็นว่าเรื่องนี้มันกำลังน่าจะเป็นประเด็นทางสังคม เราก็ติดต่อไปที่ต่างประเทศเนาะปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยเขายังไม่เจอปัญหานี้มากนัก กลับเป็นประเทศในแถบเอเชียที่มีปัญหามากกว่า เราก็เลยเริ่มไป search ข้อมูลต่างๆ เราก็พบว่า โอ้ ข้อมูลมันเริ่มมีงานวิจัยมากขึ้นนะ เป็นงานวิจัยในร้านอาหารที่บอกว่าถ้าเกิดร้านอาหารนั้นเนี่ยคนเล่นมือถือ แล้วกินอาหารไปด้วย มักจะรีวิวว่าอาหารไม่ค่อยอร่อย นะครับ หรือว่าไม่ค่อยมีความสุขในมื้ออาหารนั้นนะพอเราไปเริ่มดูปุ๊บ เราก็ไปเจอ search เจอพฤติกรรมที่เรียกว่า phubbing P H U B B I N G ตอนนั้นยังไม่มีใครพูดถึงเลยมี
อ่า
พูดถึงเมื่อสัก 6 เดือนก่อนหน้าสัก 10 ปีก่อนก็คือพูดถึงที่ออสเตรเลียเขา
ครับ
มีนิยามคำนี้ขึ้นมา เราก็เลยสนใจในพฤติกรรมนี้ว่าประเทศไทยอะตอนนั้นอาจจะเรียกว่าสังคมก้มหน้า แต่สังคมมันหมายถึงคนจำนวนมาก
ครับ
แต่จริงๆพฤติกรรมก้มหน้าเนี่ยมันเกิดได้กับ คู่สนทนาแค่สองคนก็ได้ เกิดบนในห้องเรียนก็ได้ หรือเกิดในโต๊ะอาหารก็ได้นะครับ เราก็เลยไปศึกษาเรื่องพฤติกรรมนี้มากขึ้น
อย่างปัจจัยที่จะนำมาสู่ phubbing ได้เนี่ยครับอาจารย์มีอะไรบ้างเป็นแค่เฉพาะมือถือโซเชียลมีเดียอย่างเดียวไหมฮะหรือประกอบด้วยองค์ประกอบอื่นๆด้วย
มันมีหลายองค์ประกอบมากๆครับที่เราทำวิจัยมา แต่ว่าที่เราพบจริงๆเนี่ยคนที่ติดโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว มีแนวโน้มที่จะใช้โทรศัพท์มือถือต่อหน้าคนอื่นมากขึ้น ถ้าเกิดเราไม่ติดมือถือเนี่ย
อ่ะ
เราก็ไม่หยิบขึ้นมาเพื่อใช้งานถูกไหมฮะแต่พอเราติดมากขึ้นเนี่ยทำให้เราไม่รู้เวลาไม่รู้ช่วงที่เหมาะสมในการหยิบมาใช้ เราก็หยิบมาใช้มากขึ้นนะครับส่วนหนึ่งเราไม่ใช่ติดมือถืออย่างเดียว เราติดคอนเทนต์อยู่ในนั้นด้วย เราจะติดโซเชียลมีเดียติดเรื่องราวที่อยู่ในนั้น เรากลัวที่เราจะหลุดกระแสบางอย่างไป สุดท้ายก็คือพวกเกี่ยวกับภายในใจละ พวกความมั่นใจในตัวเองเอ่ยหรืออะไรต่างๆเอ่ยการควบคุมในตัวเองเอ่ยถ้าเราควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้คุณหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาใช้ โดยที่คุณลืมไปว่าคุณกำลังสนทนากับคนข้างหน้า จริง ๆ มนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาให้มีการเชื่อมต่อทางสังคม แบบที่เราทำอยู่ในปัจจุบันคือนั่งพูดคุยกันแบบนี้ เราไม่ถูกออกแบบโดยพันธุกรรมโดยกรรมพันธุ์เนี่ยเพื่อให้ติดต่อกันทางไกล มันไม่มีถูกโค้ดอยู่ในพันธุกรรมของเรา การที่มันถูกเปลี่ยนมาใหม่เนี่ย เอาจริงๆในอนาคตผมไม่รู้หรอก บอกไม่ได้ว่ามนุษย์จะปรับตัวกับสิ่งนี้ได้ไหมแต่เราก็เห็นผลกระทบหลายอย่างว่ามนุษย์ไม่สามารถปรับตัวได้
ครับ
ยกตัวอย่างช่วงโควิดเนี่ยเราถูกบังคับให้เราจะต้อง
work from home
work from home ก้มหน้าตลอดเวลา หลายคนพอหลังจากจบโควิดปุ๊บ
ครับ
เราไม่สามารถมีทักษะในการสนทนากับคนอื่นได้เหมือนเดิม
อืม
เวลาคนอื่นพูดคุยรู้สึกอึดอัด เราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพราะมันเป็นรูปแบบที่เราเคยชิน
ครับ